ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนลวันนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนอท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับ วันนี้มีเมนู เข่าครับ นี่ครับได้เข่ามานี่สิบตัวครับ เข่าแม่ไข่นะครับ อึ่งเผานะครับ เดี๋ยวเขาจะเอามา ต้มครับต้มส้มครับ นี่ครับ ตัวแม่ทั้งนั้นเลยครับไข่เต็มต้องแน่นอนครับ เอามาพอเคี่ยงแกงส้มเขาครับนี่ครับนี่ยอดมะขามอ่อนครับ ขมิ้นนะครับขมิ้น หอมแดง ตะไคร้ มะขามเปียกเล็กน้อยนะครับให้น้ำมันเข้มข้นนะครับ นี่พริกแห้งพริกแห้งทอดนะครับ หอมขาวกระเทียมนะครับ พริกเขียวพริกแดงทุบนะครับทุบหมูป๊อแตกนะครับ ข่านะครับ นี่ครับแกงแกงส้มเขา นี่ครับเอาน้ำต้มให้เดือดครับ เดือดสะบุนสะบุนนะครับ เอาเครื่องแกงส้มเขาใส่ลงไปหมดเลย นี่ครับสุดยอด ปรุงรสไปเลยครับผงนัวรสดีนะครับ ผงนัวเกลือรสดีนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับถ้าใส่หลายก็แซ่บหลายนะครับ นี่ครับเคี่ยงต้มยำเขาพร้อมแล้วครับเดือดสะบุนสะบุนครับ เอาเข่าลงไปเลย นี่ครับ ตามด้วยยอดมะขามอ่อนนะครับใส่ลงไปเลยครับสุดยอดครับ แกงส้มนะครับแกงส้มอึ่งเผานะครับ แกงส้มเข่านะครับ นี่สูตรของยันต์ชาแนลนะครับ ลองไปเนี่ยกันพอเดอร์ครับรับรองครับสุดยอดครับ สูตรยันต์ชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้ใส่หันน้อยน้ำปลาร้านะครับ คนใดบ่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ มักไข่มักมันนะครับ คนใดตีกินคนใดตีชอบก็ว่าเหมาะ อร่อยสุดยอดนะครับ นี่ครับอึ่งเผาเฮา นอนสงบนิ่งจำศีลอยู่ในหม้อแกงแล้วครับ พร้อมด้วยเครื่องต้มยำ ต้มส้มนะครับเครื่องต้มส้ม นี่ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดๆนะครับ เดี๋ยวต้มละไว้ประมาณสักสี่สิบนาทีครับ สุกยากเอาละเหมือนกันนะครับ รอเต้า มันแตกนะครับเต้าตัวแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาพอต่อน้ำเดือดทำกำนะครับ สุกแล้วยังจ้า แกงส้มเข่าเฮานี่ครับตัวน้ำเดือดเนาะสบุนสบุนสะใจ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับยันต์ชาแนล วันนี้มีเมนู แกงส้มเข่าครับ อาหารอาหารที่ว่าหายากที่สุดในตอนนี้เลยครับผมให้แบบดีนี่ไม่ได้กินนะครับ หาลำบากนะครับ นี่นี่ เข่า แม่ไข่ครับ นี่ครับ สุดยอดความอร่อยแล้วนะครับ มาอภัยเดอร์ครับคนที่เปิดมากินนะครับคนใดที่เปิดกินเปิดก็ว่าเหมาะสุดยอดอร่อยนะครับ มาครับมากินด้วยกันครับ แกงส้มครับแกงส้ม จามพอน้ำซุปกันเนาะน้ำน้ำแกงนะครับ ส้มกำลังดีครับสุดยอด วันนี้กันนอก โอ้ห่อน อ่าครับ ไข่ครับไข่ ไข่เต็มต้องแพ็คแน่นแตกครับ สุดยอด ห่อนอยู่กินกินแข้งกินขามกันเนาะ อ่าครับ นี่ถ้าอย่าเข้าดอยนี่ กระดูกแข็งก็ได้ครับ อุ้ยแข็งสุดยอดเลย นี่ขาหลัง อืมขาหลังแข็งหน่อยขาหน้าแข็งแก มันได้เลย ขาหลังครับ อืม นี่ครับไข่ ล้ำตัดไข่มันนะครับไข่มันมันครับสุดยอดเลย อืม อืม น้ำแกงกับหม้อครับ อืม ปลาครับ อืมเสียดายเสียดายแต่คนที่เพิ่นกินมาได้นะครับที่เพิ่นกินมาเป็นนะครับมันก็สุดยอดครับ ก็ ไข่มันนี่ครับ ไข่เต็มต้องแพทย์ อืม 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 ฮะ สุดยอด มาแต่แตะ ดัก อืม สุดยอดสุดยอด อืม อืม อืมสุดยอด สุดยอดครับ เรียบร้อยครับกับเมนู แกงส้ม อึ่งเผาแม่ไข่นะครับไข่เต็มต้องทุกตัวแล้วครับ คัดสรรมาเฉพาะตัวแม่นะครับ อ่าอิ่มแน่นจดครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ให้แฟนนะครับเดี๋ยวแฟนกินต่อนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปในเมนูแกงส้มอึ่งเผานะครับของยันต์ชาแนลในคลิปนี้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลเปิดพอคลิปเก่าคลิปใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับ ขอให้สนับสนุนยันต์ชาแนลไปเมินๆนานๆนะครับสวัสดีฝั่งไก่ฝั่งเบียร์จ้าด้วยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมากันคลิปต่อไปครับ